กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะพี่การสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ
คือภารกิจหน่วยของเรานะคะ วันนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรอติดตามชมว่าพวกเราภารกิจของเรานี้จะไปช่วยที่ไหนบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองทัพไทย จัดชุดส่งเสริมอาชีพ เข้าพบปะสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโค โดยให้คำแนะนำในการเลี้ยงโคและการสังเกตโรคที่เกิดกับโค ให้กับนายถวิลอินพรม ณ บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดหมู่ที่สองบ้านป่างามหมู่ที่สามตำบลตลิ่งชันอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่หนึ่งสำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองทัพไทย จัดชุดกำลังผสมเทียม ออกให้บริการผสมเทียมโคโดยใช้น้ำเชื้อโคแช่แข็งจากนทพและติดตามลูกโคเกิดของเกษตรกรในพื้นที่จำนวนห้ารายเพื่อสร้างลูกโคเนื้อคุณภาพที่ดี มีมูลค่าเพิ่มยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร ในพื้นที่บ้านทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้วค่ะ หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สอง สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองทัพไทย จัดเจ้าหน้าที่ผสมเทียมของหน่วยออกให้บริการผสมโคให้แก่กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคในพื้นที่ โดยใช้น้ำเชื้อโคแช่แข็งจากนทพจำนวน สิบหก ครั้งและติดตามลูกโคเกิดจำนวน สิบเอ็ด ตัวในพื้นที่อำเภอโคกศรีสุพรรณและอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ โควิดยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ควรดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ตรงจุดไหนอย่างไรขอให้มีความสุขตลอดทั้งวันนะคะ เราทั้งคู่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ